4 ราศีดวงมาฟ้าเปิด การงานก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รับปี 2567 ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ เปิดดวงชะตา4 ราศีพอเข้าสู่ปี 2567 ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี การงานดีขึ้นทันตา ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงานพอเข้าสู่ปี 2567 ดวงชะตาก็ดีขึ้นทันที ชาวราศีเมษ การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงาน หรือการทำธุรกิจ หากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาก็จะดีขึ้นในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่ มีแผนร่วมมือทำอะไรบางอย่างกับคนรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาทำความรู้จักกันเท่านั้น ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงานดวงมาฟ้าเปิด ปีใหม่ก็เหมือนกับชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเริ่มดีมากขึ้น ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี การงานเริ่มมีความสำเร็จเกิดขึ้น บางสิ่งที่คิดว่ายากเกินความสามารถ ก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ในช่วงนี้ การเงินควรระวังและวางแผนเรื่องการเงินไว้ให้ดี เพราะช่วงนี้จะมีกระแสเงินสดไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ควรระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้ดี เพราะเรื่องเพียงเล็กน้อยอาจทำให้คุณและคนรักทะเลาะกันได้ คนโสด ดวงความรักยังไม่โดดเด่น ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงานเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความไม่ธรรมดา เพราะดวงชะตาดีไม่มีผิดหวัง แต่จะเหนื่อยเพราะจะมีพายุงานโหมกระหน่ำเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน แนะนำให้คุณทำบุญถวายหลอดไฟเพื่อเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์นำเงินที่มีไปใช้เพื่อพัฒนาและต่อยอดความรู้ของตนเองความรักคนมีคู่คนรักของคุณได้กลายสภาพเป็นเพื่อนของคุณไปเรียบร้อย คนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีๆ แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคุณว่ารับรักเขาหรือไม่ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม การงานถือว่าเปิดงานมาด้วยความดวงดีเลยก็ว่าได้ เพราะดวงชะตาชาวราศีกุมค่อนข้างราบรื่น แถมไปได้สวยอีกด้วย เพราะมีผู้ใหญ่ในองค์กรหรือผู้บังคับบัญชาคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ การเงินช่วงนี้มีรายได้สะพัดเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แนะนำให้คุณไปทำบุญถวายน้ำเพื่อเสริมดวง ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้งมาก ยากที่จะทำลาย แม้ว่าจะมีคนพยายามเข้ามาแทรก ก็ทำอะไรไม่ได้ คนโสดขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อมเพราะกำลังจะมีคนดีเข้ามาในชีวิต หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ